ในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีถือได้ว่าเป็นช่วงที่มีการจัดงานเทศกาลน้ำในหลายๆประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นวันปีใหม่ในภูมิภาคอาเซียน เพราะหลายประเทศมีการจัดงานเทศกาลน้ำที่คล้ายกัน แต่ชื่อเรียกอาจจะมีความแตกต่างกันออกไป ยกเว้นในบางประเทศ ประเทศไทยเรียกเทศกาลน้ำว่าสงกรานต์หรือมหาสงกรานต์ ประเทศลาวเรียกเทศกาลนี้ว่าปีใหม่ลาว ประเทศพม่าเรียกว่าติงยาน ส่วนประเทศกัมพูชาในสมัยก่อนเรียกว่าโจชนำทะเมย แต่ล่าสุดใช้คำว่าโมหาสงกรานตะชนำทะเมย ซึ่งฟังแล้วก็มีลักษณะคล้ายกับคำว่ามหาสงกรานต์ ประเทศไทยลาวเขมรพม่า เชียงตุง เชียงรุ้ง ต่างก็ได้รับอิทธิพลมาจากพราหมณ์ฮินดูและพระพุทธศาสนา ประเพณีสงกรานต์มีลักษณะเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันในรายละเอียด การดำรงรักษาพัฒนาต่อยอด ซึ่งไทยของเราก็ถือว่าดำรงคงอยู่ และอาจจะทำได้ดีกว่าหลายประเทศ สงกรานต์ในปัจจุบันดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนไทยอีกต่อไปแล้ว เพราะก่อนที่จะเริ่มประเพณีสงกรานต์ในปี สองพันยี่สิบห้า สื่อต่างชาติหลายสื่อก็ได้มีการนำเสนอเรื่องนี้กันอย่างแพร่หลายและคึกคัก สงกรานต์ไทยไม่เพียงเป็นวันปีใหม่แบบไทยๆที่สื่อถึงความอบอุ่นและความสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังเป็นห้วงเวลาที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายคนวางแผนเพื่อมาเที่ยวงานนี้โดยเฉพาะเพื่อมาสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษของเทศกาลนี้ด้วยตนเอง และบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ต่างก็พากันแห่เข้ามาเฉลิมฉลองเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างช่อง YouTube On Tour with Bigger เขาบอกว่าการเฉลิมฉลองที่ใหญ่ที่สุดและเปียกที่สุดของประเทศไทยปีนี้ เราเข้าตีถนนในกรุงเทพเพื่อสัมผัสประสบการณ์การต่อสู้ทางน้ำปีใหม่ไทยที่ดีที่สุดอย่างไม่เคยมีมาก่อน จากการต่อสู้ไปจนถึงงานปาร์ตี้ที่ยิ่งใหญ่ที่ถนนข้าวสาร นี่เป็นวิธีที่บ้าคลั่งที่สุดในการคลายร้อนและเฉลิมฉลองในฤดูร้อนของไทยนอกจากนี้แล้วก็ยังมียูทูบเบอร์อีกหลายคนครับท่านผู้ชมครับที่เขาได้เดินทางมาเที่ยวงานสงกรานต์ที่ประเทศไทยแล้วก็ได้นำเสนอเรื่องราวลงในช่อง YouTube ของตนเองนะครับซึ่งหลังจากที่ชาวต่างชาติได้เห็นบรรยากาศสุดคึกคักของเทศกาลสงกรานต์ในสื่อต่างๆแล้วพวกเขาต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ประสบการณ์ความประทับใจของตนเองไว้มากมายแอดได้ไปหยิบยกความคิดเห็นมาจากหลายๆช่องด้วยกันนะครับซึ่งชาวต่างชาติท่านแรกนั้นเขาก็ได้แสดงความคิดเห็นต่องานสงกรานต์ที่ประเทศไทยของเราว่าเทศกาลนี้น่าอัศจรรย์จริงๆฉันหวังว่าฉันจะได้ไปที่นั่นสักวันหนึ่งฉันจะไปที่ประเทศอันน่ารักของคุณ ชาวต่างชาติคนถัดมาคนนี้เขาบอกว่าสิ่งที่ฉันรักเกี่ยวกับประเทศไทยมันเป็นการหลบหนีที่ยอดเยี่ยมจากชีวิตประจำวัน ส่วนคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าฉันรักประเทศไทยประเทศแห่งรอยยิ้มและผู้คนเป็นมิตรสุขสันต์วันสงกรานต์ความคิดเห็นคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าสงครามน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกฉันเคยอยู่ที่นั่นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วและมันเป็นงานปาร์ตี้ที่มันที่สุดและยาวนานที่สุดที่ฉันเคยเข้าร่วมขอบคุณ คนต่อมาครับเขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่บ้าระห่ำเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างน้อยสักครั้งในชีวิตแต่สิ่งสำคัญที่ฉันชอบพูดในฐานะชาวตะวันตกคือไม่มีใครโกรธและก่อปัญหาให้กับคนรอบข้างต้องผิดหวังสุขสันต์วันสงกรานต์ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าดูเหมือนว่าทุกคนมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการหลังจากเกิดความหวาดกลัวจากแผ่นดินไหวบางทีฉันอาจจะไปเที่ยวสักวันหนึ่งเพื่อสัมผัสประสบการณ์สงกรานต์ส่วนคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าฝนตกหนักมากและมีพายุฟ้าคะนองในพื้นที่ของฉันปีนี้น่าจะประหยัดน้ำได้มากทีเดียวอย่างไรก็ตามฉันหวังว่านักบิดชาวไทยจะชะลอความเร็วลงบ้างเมื่อผ่านบริเวณที่มีคนพลุกพล่านในช่วงสงกรานต์ต่อมาครับสงกรานต์เพิ่งเริ่มต้นในจังหวัดกระบี่นี่เป็นเดือนแรกของฉันในประเทศไทยและดูเหมือนว่าฉันจะมีอาการอาหารเป็นพิษเมื่อวานนี้หวังว่าฉันจะสามารถออกไปเดินเล่นในเย็นนี้เพื่อดูว่าพวกเขาทำอย่างไรคนถัดมาครับคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่าถนนข้าวสารเมื่อคืนวุ่นวายมากมันสนุกดีแต่บางทีก็แออัดมากจนรู้สึกอันตรายมีช่วงหนึ่งที่ฉันขยับตัวไม่ได้นานถึงสิบนาทีแต่ยังคงเป็นถนนที่สนุกที่สุดที่ฉันเคยเจอมาต่อมาครับคนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวไทยหรือเปล่าแต่เขาพูดได้มีเหตุผลมากครับเขาบอกว่าไทยเริ่มส่งเสริมสงกรานต์มวยไทยชุดไทยลอยกระทงจนโด่งดังไปทั่วโลกนี่คือเหตุผลที่กัมพูชาต้องการอ้างสิทธิวัฒนธรรมไทยเพราะเป็นวิธีที่ง่ายและไม่คิดอะไรแล้วพูดออกมากัมพูชาต้นฉบับสำเนาไทยคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าสวัสดีประเทศไทยฉันเดินทางมาที่นี่หลายครั้งเพราะความมีน้ำใจของคนไทยและความเป็นมิตรที่คนไทยมีต่อชาวต่างชาติขอบคุณประเทศไทยคนถัดมาครับเมื่อคนทุกเชื้อชาติเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยที่น่าตื่นตาตื่นใจเดือนเมษายนที่นั่นกลายเป็นเดือนแห่งความสนุกสนานและเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในโลกสำหรับการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มคนจำนวนมากที่ทำความสะอาดถนนและผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นทหารไทยที่ทำงานหนักเพื่อให้ประชาชนปลอดภัยและมีสุขภาพดีทั่วประเทศไทยในช่วงสงกรานต์หวังว่าทุกคนที่เขียนบันทึกความทรงจำทั้งในประเทศและต่างประเทศในช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ของไทยจะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมและน่าอัศจรรย์ถัดมาครับเทศกาลน้ำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นเดียวกับสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมสาดน้ำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างและการเริ่มต้นใหม่เทศกาลเหล่านี้ซึ่งรู้จักกันในชื่ออื่นๆอย่างเช่นติงยานในเมียนมาโจชนำทเมยกัมพูชาเป็นส่วนหนึ่งของปีใหม่ในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าในขณะที่มหาอำนาจของโลกทำสงครามด้วยอาวุธและกำลังทำลายเศรษฐกิจส่งผลให้ผู้คนตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ลำบากประเทศไทยกลับทำสงครามอีกประเภทหนึ่งนั่นคือสงครามน้ำสงครามน้ำไม่ใช่การทำลายล้างแต่เป็นสงครามแห่งความสุขโดยอาวุธคือรอยยิ้มและน้ำและชัยชนะคือความสุขร่วมกัน คนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าสิ่งที่ฉันสังเกตได้จากวิดีโอนี้คือคนไทยยิ้มกันมากและฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นผู้คนที่นั่นมีความสุขคนถัดมาครับเขาได้พูดถึงยูทูบเบอร์ที่ตนเองติดตามซึ่งเขาบอกว่าดูน่าสนุกมากเลยคุณทำให้ฉันต้องเพิ่มจุดหมายปลายทางมากมายลงในรายการท่องเที่ยวของฉันสถานที่โปรดบางแห่งที่ฉันได้ไปเยือนก็เพราะคุณคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่ามองดูรอยยิ้มบนใบหน้าของทุกคนและสนุกสนานกับโลกแห่งความเป็นจริงทั่วโลกมารวมตัวกันนั่นทำให้เราลืมโลกที่เต็มไปด้วยปัญหาไปได้ขอให้ทุกคนสนุกสนานสันติรักประเทศไทยความคิดเห็นถัดมาทุกครั้งที่ฉันเห็นวิดีโอการต่อสู้ทางน้ำฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีสนุกและเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามตอนนี้ฉันสามารถเฉลิมฉลองในประเทศไทยได้แล้วฉันรู้สึกว่าฉันแก่เกินไปและเก็บตัวเกินกว่าที่จะมีส่วนร่วม ต่อมาครับดูเหมือนว่าจะสนุกมากเลยโลกควรจะเป็นแบบนั้นจริงๆวันแห่งความสนุกสำหรับทุกคนโดยไม่มีเจตนาร้ายคนถัดมาครับคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่านึกถึงสงกรานต์ครั้งแรกของผมที่สมุยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สนุกสุดๆภาพและเสียงจะติดอยู่ในความทรงจำตลอดไปไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น ความคิดเห็นถัดมาขับรถบรรทุกน้ำแบบเปิดประทุนมาฉีดน้ำจากปืนฉีดน้ำและได้รับน้ำเป็นถังตอบแทนใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและเปียกโชกไปด้วยน้ำนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าสงกรานต์ ต่อมาครับสนุกสุดๆเราไปเที่ยวหาดลาวัยจังหวัดภูเก็ตและได้ใช้เวลากับครอบครัวที่ร้านอาหารเล็กๆในท้องถิ่นพวกเขาเตรียมถังน้ำไว้ให้และเชิญชวนให้พวกเราทุกคนร่วมสนุกและเปียกไปด้วยกันช่างเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากรักประเทศไทยสุขสันต์วันสงกรานต์และคนสุดท้ายครับคนนี้เขาบอกว่าฉันเพิ่งไปเทศกาลน้ำที่สนามบินเชียงใหม่มาเป็นเทศกาลดนตรีที่ดีที่สุดและเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเล่นสงกรานต์สำหรับฉันและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่แอดได้รวบรวมมาจากหลายๆช่อง YouTube นะครับซึ่งหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยดูจบแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ